ไม่ได้ นั่นแสดงว่าอะไร เราต้องสามัคคี พอรวมกันจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ปล่อยไปเลยเห็นไหมค้าขาย ตอนนี้ลำบากแล้วนะ ร้านเล็กร้านใหญ่ไปรวมกัน ขายปลีกขายส่งไปรวมกัน ความแตกต่างไม่มี มีแต่ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็ไม่ขายแพ็คเดียวนะ ไซส์เล็กก็ต้องขายสามแพ็ค เขาก็ขายตก เท่ากับซื้อไปขายเหรอซื้อไปใช้เราจะใช้ไซส์เล็กไม่ได้ ผูกขาดด้วยนะ แบรนด์นี้ในกลุ่มนี้ขายที่ห้างนี้ แบรนด์นี้ในกลุ่มนี้ไม่ขายห้างนี้ ไม่ถูกกัน คือมันเป็นเรื่องของการจับมือกันของพวกนายทุน ประชาชนอย่างเราคือผู้รับกรรม และไม่มีโอกาสเลือกหมดสิ้นอิสรภาพ ในการจับจ่ายใช้สอย ที่ยุโรปก็ลำบากค่ะ คุณชดาคนังชิดาคนังเหรอคะ ที่ยุโรปก็ลำบากกรุงเทพก็ลำบากบ้านเมืองไทยก็ลำบากค่ะคุณขาทั่วโลกเรียนเข้าใจ ถ้าเราลำบากจากผลกระทบต่างประเทศได้ไม่ว่าค่ะ แต่เราดันมาลำบากกับคนไทยที่ทำคนไทยด้วยกันนะน่าตบ น่าตบจริงๆ จะไม่ชอบเลยอ่ะ คนไทยเหมือนไม่รักกันอ่ะชั่วโมงนี้ เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนไม่ได้นะคะ ใครมีความเห็นอะไรพิมพ์ได้นะคะเดียนจะพยายามอ่านนะคะ ทำไมอันนี้เดียนฟีดไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ เสียงข้างมากแบบวิปลาสเสียงอะไรคะอ๋อเสียงข้างมากของคน เออเหอะนั่นไง แยกร่างมาไทยลากไป ฉันก็ไม่อยากจะคิดว่าทำไมมันถึงได้เป็นในยุคนี้ เขาถึงบอกไงคะ พลังของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าพลังของประชาชนมารวมกันเสร็จแล้วใช้พลังในทางที่ผิดมันก็ไม่เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติ จึงเรียนพูดตรงๆไม่เป็นอ่ะ เนี่ย เรียนดูแค่นี้มติอะไรก็ไม่ผ่าน <coughs> ยังไงก็ต้องเปิดคาสิโนเพราะเป็นทางออกที่จะช่วยประเทศชาติ ตรงไหน สมองเราไม่ถึงมั้ง นะเราเลยไม่เข้าใจ ตอนนี้ข้าวไม่ค่อยได้ราคานะคะว่า ยังได้ราคา หน้าแล้งขนาดนี้จะปลูกอะไรล่ะ คุณ ไปตลาดซื้อผัก หมดไป200 กว่าบาทถุงแต่หมู100 กว่า ถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องกินผักแพงกว่าเนื้อสัตว์ตายแล้ว ต้มจับฉ่ายหม้อหนึ่งตาย เจ๊ง สมัยก่อนมีอะไรก็โยนลงหม้อนะ ทำจับฉ่ายเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ไม่รวยจริงอย่ากินจับฉ่ายนี่ยาเจ๊งยา ยังขอโทษนะคะเดียนไม่ได้ตอบเรื่องขนมอะค่ะ ช่วยเข้าไปหลังบ้านให้เดียนได้ไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ วันนี้เดียนวุ่นวายมากกับเรื่องขนมอะค่ะเดียนสารภาพ เพราะว่าตอนนี้เดียนกำลังเริ่มทยอยส่งขนมออกไป แล้วมาเลยทำให้เกิดความวุ่นวายตรงที่ จำนวนที่เดียนบอก300เซตอะ บางคนก็ไม่ได้โอนเงิน เดียนก็ไล่โทรตามเอาไม่เอาเพราะคนอื่นเขาจะเอาเดียนหมดก็คือหมด300เซตนี่พูดตรงๆคุณสนใจคุณรีบเข้าไปนะพรุ่งนี้เดียนของออกละ เดียนไม่รอเดียนออกไปเยอะแล้วด้วย โกรธอาจารย์เบียร์เดียนไม่ได้ไปโกรธนะใครไปโกรธอาจารย์เบียร์ล่ะ คุณ user เดียนจะไปโกรธอาจารย์เบียร์เขาเรื่องอะไรไม่ได้โกรธ ไม่ได้คุยเขามาตั้งนานแล้วนะอาจารย์เบียร์ คิดว่าเขาคงยุ่ง เหรอ คุณนิพาจริงเหรอ ฝันดีฝันเด่นก็จะเข้าไปช่วยถูกไล่ออกมามูลนิธิอื่นไล่เหรอ ทำไมอ่ะการที่อาสาสมัครจะเข้าไปต้องพวกใครพวกมันเหรอ โซนใครโซนมันเหรอ แบ่งสมบัติกันเหรอเนี่ยนะมีอะไรให้ขโมยหรือไงคะถึงได้ต้องพวกใครพวกมันน่าเกลียด จริงป่ะเนี่ย คุณลินดาบอกว่าทานข้าวแล้วเห็นอาจารย์ทานเลยหยิบมาอีกขอบคุณมากมานั่งคุยกันค่ะ กดสั่งตรงไหนคุณเข้าไปที่หลังบ้านค่ะเข้าไปที่โปรไฟล์ได้ไหม เลี้ยงขอประทานโทษ เดี๋ยวมานั่งไลฟ์ตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้เอา แอปไหนมีตะกร้าเดียนก็ไม่ได้เอาตะกร้ามาวางเดียนขอโทษ เดียนขอโทษจริงๆ ขอทีมกู้ภัยเยอะเกินไปกทมก็จัดสิใครอยู่ตึกไหนใครอยู่โซนไหนใครชำนาญอะไร ก็มันก็เยอะจนมันก็ตีกันทุกคนก็เข้าไปในเวลาฉุกเฉิน กว่าผู้ว่าจะมากว่าผู้ใหญ่จะมา ทันไหมล่ะ ใครเข้าไปก่อนก็ไม่ได้รอทำข่าวก่อนหรือเปล่ารอ PR เฮ้ย ความเป็นความตายของคนไม่ต้องเอาหน้าค่ะ ช่วยกันเร็วๆค่ะ ความเป็นความตายของคนนะคะคนที่เขาเดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือทุกวินาทีค่ะ คุณถิมเหรอคะ เป็นคนลาว FC ค่ะสบายดีค่ะ สัวสบายสบายสัวสบายสัวสดายสบายดีมิงกะลาบาเลี้ยงครบค่ะ การวิ่งเข้าไปเสนอหน้าเอาหน้าได้อะไรอ่ะ ได้อะไรไม่ได้อะไรหรอก จริง ไม่ได้อะไร ต่อให้คุณช่วยเขานะคะเก็บศพเขาออกมา เขาก็ขอบคุณคุณไม่ได้ญาติพี่น้องก็ไม่รู้ใครเอาออกมาคุณไปยกออกมา สิ่งเดียวที่คุณได้คือความภาคภูมิใจค่ะที่คุณได้มีโอกาสช่วยเพื่อนมนุษย์ การไม่สามัคคีการแม้กระทั่งในยามเดือดร้อน ตึกถล่มผู้คนที่เดินเข้าไปก็ไม่สามัคคี คนที่ต้องรับผิดชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนนั้นทำหน้าที่กำกับการช่วยเหลือก็ไม่มี ทุกคนก็วิ่งไปช่วยสุดชีวิตเสร็จแล้วก็กลายเป็นแย่งกันไปคนละทิศคนละทาง เวกินสวัสดีค่ะ ได้ภาพไม่เกิดประโยชน์ค่ะ มึนหัวเขาเดี๋ยวยังมึนๆยังเป็นอยู่ แล้วยิ่งมีข่าวนะข่าวเดินค่ะข่าวเดินค่ะ3 ลิตรค่ะ4 ลิตรค่ะตรงนั้นตรงนี้ค่ะมีมันทุกวัน ใจหายตลอด ฉีกปลาสลิดหมดไปแล้ว ตอนนี้กินกุ้งแช่เย็นกุ้งสดก็กินไปแล้วโอ้ตายวันนี้ชุมนุมกุ้ง เน้นอยากจะบอกกับทุกคนนะคะเน้นปรารถนาอยากเห็นค่าไฟถูกลง ค่าไฟแพงค่ะ ท่านพีรพันธ์เขาทำนะ ค่าน้ำมันก็ลดละ ท่านจะช่วยเราได้ไหมค่าไฟลดมาเถอะ เมื่อไหร่รัฐบาลจะมีโรงกลั่นไฟเองแล้วก็ขายรัฐประชาชนเอง แต่ถ้าพวกเราทำโซล่าเซลล์ได้เราก็ลดลงมาเยอะนะยังคิดอย่างเงี้ย จริง ไฟฟ้าบ้านเราอะโดยเฉพาะไฟฟ้าต่างจังหวัดนี้ทุเรศมาก อย่าบ่นสาธารณูปโภค <coughs> บ้านฉันอะ ดอยแก้วจอมทองเชียงใหม่ อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะฉันพูดให้คุณฟังคนเดียวนะ จะไปซื้อที่ <coughs> ถูก เสาไฟอยู่ตรงนั้น ไฟฟ้าแค่นี้เดี๋ยวฉันไปขอฉันก็ได้ ซื้อที่เสร็จไปขอไฟไม่ได้ค่ะ ไม่มีโครงการเพิ่มเสาเสาสุดท้ายอยู่ตรงนั้น ถามว่าเมื่อไหร่จะมีเสายังไม่มีโครงการไปยื่นทิ้งไปก่อน เอาแล้วฉันจะอยู่ไง คุณ ฉันจะต้องไปจ้างเอกชนวางเสาไฟแล้วไปขอหลวงมาต่อจำสายจ่ายไป500,000 กว่าบาท แค่เห็นเสาไฟนะมองเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยบ้านฝรั่ง ของฉันไม่มี น้ำประปา เขามีอยู่ในเมืองหมดในอำเภอหมด แต่ของฉันขึ้นไม่ได้เขาบอกว่าของฉันเนินสูงสูงกับผีเลยฉันเดินนิดเดียวก็ถึง เขาบอกว่าน้ำดึงไม่ถึง ฉันจะเอาน้ำจากฝั่งอันนี้ แต่เขาบอกว่า location ของบ้านเล็กที่ฉันไม่ใช่ของตำบลนี้อำเภอนี้ ฉันต้องของอันนี้แต่ของอันนี้ขึ้นไม่ได้ แต่อันนี้มาถึงแต่ฉันขอไม่ได้ เฮ้ย ประเทศไทยนะเนี่ย ไม่ได้กันดารค่ะอยู่หลังโรงพยาบาล จอมทอง เลยทางขึ้นดอยอินทนนท์ไปหน่อยมันไม่เจริญตรงไหน โลตัสเบลเลอร์ไอ้แมคโครเบลเลอร์ โลตัสใหญ่มาก ชุมชนเจริญ ฉันอยู่หลังโรงพยาบาลไม่มีน้ำ ฉันไปถามมานะ อบตอบจอบขอบงอบง่อย ไม่เห็นมีมนุษย์รับผิดชอบไม่อยากพูด ไม่รู้ของใครเป็นพื้นที่ที่ เลือกตั้งไปไม่แน่ใจพวกพรรคประชาชนหรือเปล่า เดี๋ยวให้ฉันรู้ก่อนนะว่าใคร แล้วคุณรู้ไหม ตรงนั้นมืดมากเลย โรงพยาบาลมองเห็นหลังคานะ แต่มองไม่เห็นกลางคืนเดินไปไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยต้องตายอยู่แถวนั้นถ้าไม่มีรถ สงสารประชาชนก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานทางนะอุบาท ดาวอังคารเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่คิดแล้วกันนะจอมทองเนี่ยดอยแก้วเนี่ย ไม่รู้ใครรับผิดชอบ เดี๋ยวเที่ยวเนี้ยสงกรานต์ฉันจะขึ้นไปเชี่ยไปตามหาให้ได้เลยว่าใครคือคนที่ อะไรนะ มาเลือกตั้ง อย่าให้รู้นะมีกินมีใช้มีเกียรติแต่กูด่าตายเลย ไม่รู้พรรคไหน แว่วว่าประชาชนจริงไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวฉันจะไปลุย คือฉันไม่ได้ลุยให้บ้านฉันมีไฟบ้านฉันมีแล้ว น้ำเนี่ยฉันก็ต่อท่อของฉันไปถึงลำห้วยแล้วก็ขุดบ่ออีกตั้งหลายแสนบาทขังน้ำ summer นี้น้ำฉันไม่ขาดสักหยด ชาวบ้านไฟเนี่ยให้เขาเถอะแต่อีสองต้นเสานี่กี่บาท มึงเกี่ยงกันนะปลายที่ตำบลนี้ตายปลายที่ตำบลนี้สุดเขตความรับผิดชอบโอ้อีเวน ถ้าเขาพ่อเขาแม่มึงป่วยแล้วต้องมาตายอยู่ปลายที่กูเนี่ยกูจะสมน้ำหน้าให้จริงๆนี่มีความรู้สึกว่าไม่น่ารักในนโยบายที่ไม่มีใครจงใจแก้ไขจริงจังดีแต่เสนอหน้าจะเดินหน้าฉันน่าแปลกใจจังนะแม่งเอ้ยจะสร้างคาสิโนเสาไฟบ้านกูยังไม่มีแล้วแม่งจะเอาแต่คาสิโน กูอยากรู้คาสิโนมึงเสร็จแถวบ้านกูน้ำกับไฟกูถึงไหมเนี่ย กูอยู่หลังโรงพยาบาลนี้ในเมือง โอ้คุณเจ้าขาคิดว่าสงสารเดียนเถอะค่ะ ไปพูดให้คนอื่นก็ฟังบ้างเถอะ เดียนไม่ได้คิดถึงตัวบ้านเดียนนะคะเดียนมีตังเดียนทำแล้วเดียนมีไฟแล้วเดียนมีน้ำใช้น้ำกินแล้ว ชาวบ้านข้างบ้านเดียนลำบาก กลางคืนไฟไม่มีเดียนมีรถเดียนเปิดไฟสว่าง ชาวบ้านเดินเงาะแงะเงาะแงะเงาะแงะ หมูหมากาไก่งูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดเขาจะทำยังไง โมแต่ไปแสวงหาสิ่งที่อยู่ไกลตัวไม่มองหาเลยความบกพร่องที่ขาดแคลนอยู่ใกล้ตัว ฟังเสียงประชาชนบ้างเถอะมัวแต่ไปฟังเสียงอย่างอื่น เสียงธุรกิจเสียงชาวต่างชาติเสียงนักลงทุน มึงฟังไกลไปมึงเป็นผู้แทนในประเทศมึงฟังเสียงคนในประเทศก่อนมึงจัดการเรื่องในประเทศให้เสร็จก่อนมึงค่อยกระเฮี้ยนกระหือรือออกไปข้างนอกฉันสงสารคนที่อยู่ข้างบ้านอยู่ในซอยถนนบ้านฉัน เนี่ยฉันไม่เคยพูดประโยคนี้เลยในวันนี้ฉันขอพูดเพราะฉันจะกลับไปคุณรู้ไหมทำไม อาจารย์มาอยู่แถวนี้นะคะอาจารย์จะได้ช่วยเป็นปากเป็นเสียงอาจารย์มาแถวนี้จะได้เจริญ เขาตั้งความหวัง แล้วคุณรู้ไหมคะฉันเห็นชาวบ้านอ่ะปลูกลำไยโอ้ยตายลงจีนซื้อหมดเลยทุนจีนทั้งนั้น ฉันบอกฉันจะไปสอนก็ทำลำไยแช่อิ่มทำลำไยแปรรูปทำโน่นทำนี่ฉันจะไปสอน ฉันอยากสอนฟรีๆไม่เก็บสตังค์ฉันยังไม่รู้เลยฉันจะไปเริ่มยังไงตรงนั้น แล้วคุณรู้ไหมเวลาวันหยุดอ่ะ ป้าๆพวกบรรดากะหลงกะเหลี่ยงหรือในที่แถวจอมทองอ่ะ เขาเอากระจาดใบน้อยๆมาวางเอากระถินมากำสองกำเอาไอ้นู่นเอานี่มาวางเอากูสเบอร์รี่มาวางมัดหนังยางถุงน้อยๆ3 บาท 2 บาท น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูคุณขา ขายจนหมดนั่นยังไม่พอเลี้ยงชีพเขา1 สัปดาห์เลยแต่เขาก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนเท่าที่เขามีความสามารถ เรียนถามหน่อยสิคะคิดไกลไก่ ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้เรื่องโน้นคิดหมดทุกอย่างเลย ฉันยังเห็นชาวบ้านแถวนั้นจนเหมือนเดิมเลย ฉันไม่เชื่อแล้วค่ะ ว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้น เดียนใช้น้ำบ่อค่ะคุณกัญญาเดียนใช้น้ำบ่อจริงๆน้ำบ่อแล้วเดียนต้องตั้งเครื่องกรอง3แท่งใหญ่ๆเพื่อกรองเอาน้ำขึ้นมาเพราะเดียนต้องซักผ้า เดียนต้องอาบน้ำเดียนก็กลัวอุปกรณ์ต่างๆมันพังหมด ชักโครก จริงค่ะ เดียนต้องใช้ตรงนั้นส่วนในบ่อที่ไม่กรองเดียนก็สูบมารดน้ำปลูกต้นไม้เดียนก็ใช้น้ำในลำห้วยแม่กลางนั่นแหละค่ะ ชาวบ้านเขาก็ใช้กันเดียนก็ต้องใช้ เดียนไม่คิดอะไรมาก แต่เดียน ขุดบ่อบาดาลก็ต้องขอเขานะอยู่ๆไปขุดเองไม่ได้นี่ยะน้ำบาดาลตำรวจจับนะยะเขาบอกไม่ได้ต้องแจ้งและขออนุญาตค่ะ เดียนไปสัมผัสเอง ในฐานที่เดียนประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่ง เดียนไปดูเพื่อนบ้าน เดียนยังเห็นเขาไม่ได้ดีขึ้น เดียนไปอยู่อย่างมีความสุขเพื่อไปอวดร่ำอวดรวยตรงนั้นไม่ได้ เดียนขอประกาศเลยนะคะเดียนจะทำให้แถวดอยแก้วจอมทองแถวนั้นที่เดียนอยู่ต้องมีกินมีใช้ จริงเดียนจะโวยวายให้มีเสาไฟมาให้ได้เพราะอะไรสงสารชาวบ้านมันมืดมากคุณคะมันอันตรายจริงๆเดินไปเดินมาตกเหวตายได้เลยค่ะมันมืด ก็ไม่รู้เขาอยู่กันยังไงเขาบอกเขาพูดมานานแล้ว เขาบอกเขาพูดมานานแล้ว พูดไปก็เท่านั้นแหละอาจารย์ เดียนก็ไม่รู้เดียนก็อาจจะพูดไปก็เท่านั้นค่ะเดียนก็พูดค่ะเพราะเดียนมีปาก เดียนมีสิทธิ์จะพูดเดียนก็พูด ผิดถูกเดียนจะรับผิดชอบคำพูดของเดียนเอง เดียนแก่มากแล้วเดียนไม่กลัวค่ะ อะไรที่มีสิทธิ์จะพูดได้เราควรพูดเดียนฝากนะคะใครอยู่แถวนั้นนะรู้ไหม นักการเมืองท้องถิ่นนะพรรคอะไร บอกฉันหลังบ้านแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปติดต่อ ฉันจะไปถามเป็นไรมากไหมกับอีแค่เสาไฟอีก 2-3 ต้นให้ชาวบ้านตรงนั้นตายห่าไหม รอยต่อท่ามานีก็รอยต่ออะไรเนี่ย สองเนี่ยรอยต่อรอยต่อสุดเขตสุดเขต สุดโคตรพ่อโคตรแม่แค่นั้นทำให้เขาไม่ได้สงสารประชาชน วันนี้ได้มาพูดเนี่ยเดี๋ยวโวยวายไปหน่อยนะเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวไม่ได้เมานะ วันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดเดี๋ยวก็เลยมานั่งทานอาหาร บ้านเมืองยังไม่ดีขึ้นเราคงต้องประหยัดนี่จะเปิดเทอมแล้วบางบ้านลูกเต้าไม่ให้เรียนหนังสือไม่มีตังค์ เด็กหลายคนฝันสลายร้องห่มร้องไห้เพราะว่าเงินไม่มี จริง เดียนก็คิดเหมือนกันเนี่ยทำยังไงล่ะคะลูกเต้าไม่ต้องเรียนหนังสือละ เรียนว่าเศรษฐกิจแบบนี้มหาลัยก็แบบนี้ประชากรก็น้อยลงคุณจะให้คนต่างชาติเข้าไปเทคโอเวอร์ในโรงเรียนแล้วก็เข้าไปสอนอะไรต่อมิอะไรซึ่งไม่ใช่มีความเป็นไทยหรอคะ ถึงเวลาหรือยังคะ คนไทยควรเรียนหนังสือฟรีค่ะ เรียนฟรี ไม่มีเงื่อนไขค่ะคนไทยเรียนฟรี จัดการได้แล้วค่ะคนไทยเรียนฟรี เรียนจนจบมหาวิทยาลัยฟรี ออนไลน์ก็ได้อะไรก็ได้แต่ต้องประกาศนะคะว่าคนไทยควรเรียนฟรี ประเทศชาติจะได้ทันเขา ไม่ใช่เอาวัวควายออกไปประจันหน้าแล้วก็สู้กับชาวบ้านเขาเขายิงปืนเลเซอร์กันแล้วสมัยนี้ยังจะขี่วัวขี่ควายกันเต็มบ้านเต็มเมืองกันก็ไม่ใช่ค่ะคุณต้องรับสมองประชาชน คุณต้องทำให้ประชาชนของเรามีความฉลาด เขาจะได้ออกไปสู้กับคนอื่นได้ชนะกับชาวโลกคนไทยเก่งจะตายอดทนจะตายทำไมไม่สนับสนุนมันสมองไทย ทำเถอะค่ะไม่เสียหลายหรอกทำอะไรก็ได้ให้กับคนไทยและสังคมไทยตอบแทนคุณแผ่นดินเถอะค่ะเกิดมาจนโตเกิดมาจนรวยเกิดมาจนมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาไปเลยค่ะแผ่นดินไหวเห็นไหมเขาตายกันตั้งกี่ศพเนี่ยขอโทษเขาเอาอะไรไปได้ลูกเมียเขายังเอาไปไม่ได้ ขอโทษอีลูกอีเมียที่ร้องไห้อยู่ยังจะเอาผัวมาสวดยังเอามาไม่ได้ไม่รู้ผัวเละอยู่ตรงไหน เนี่ย ชีวิตเปราะบางนะคะ อาจารย์ดุสิตสวนผลซึ่งเป็นศิษยาภิบาลท่านหนึ่ง บอกเดียนว่าชีวิตเปราะบางจังอาจารย์ติดสนิทอยู่กับพระเจ้ากันให้เยอะๆนะ เดียนก็จะบอกกับคุณสวดมนต์นะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะอะไร ไม่แน่นั่งอยู่ในตึกถล่มตายไปเลยนะไม่ทันได้สวดมนต์มีเวลาสวดมนต์ค่ะไหว้พระค่ะ คุกเข่าอธิษฐานค่ะ ขออภัยโทษ และขอโอกาส ให้พระอัลเลาะห์ประทานโอกาสให้กับเราให้พระอัลเลาะห์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ให้เป็นที่พระประสงค์ขององค์พระอัลเลาะห์ ทุกศาสนาค่ะคุณนั่งเลยค่ะคุกเข่าค่ะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วเราจะไม่กลายเป็นคนหิวเงินงกเงินอยากได้กอบโกยแต่ผลประโยชน์โดยที่ไม่คิดถึงสังคมและประชาชนคนอื่นไม่เป็นค่ะ เชื่อเดียนเถอะค่ะถ้าจิตของเรานะสงบและมีธรรมะอยู่ในใจเราจะไม่โลภเราจะไม่หลงเราจะไม่เลอะเทอะเห็นผิดเป็นชอบเห็นควายเป็นสิ่งดีงามเห็นอะไรต่อมีอะไรที่เลวทรามต่ำช้ากลายเป็นสิ่งงดงามยิ่งว่าเราไม่ควรทำค่ะ จริงๆไม่เอาไม่เอาค่ะเดียนไม่รู้เดียนจะไปพูดตรงไหนเพราะเดียนก็ไม่ใช่นักการเมืองใหญ่โต เดียนก็เป็นเพียงแค่ประชาชนคนหนึ่ง เดียนอยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย เดียนอยากเห็นศรัทธาของคนไทยที่รักกันและคิดอะไรก็ได้คิดทุกอย่างแต่คิดเพื่อคนไทยไม่ใช่คิดทุกอย่างเพื่อกระเป๋าของคนพ่อคนแม่ตัวเองอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะเดียนว่าไม่ควรทำ วันหนึ่งนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะออกมาให้เห็นชัด ใครทำไม่ดี ขอโทษนะคะเดียนไม่เอามือไปตบไปตีไปลงโทษเดียนจะไม่ไปด่าหรอกอีนั่นอีนี่คนนี้คนนั้นเดียนไม่ทำ ซวยปากซวยมือเปล่าๆเดียนไม่แตะ เดียนคิดว่า มีของอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากในบ้านเราเขาจะลงโทษคนที่คิดไม่ดีคิดไม่งามกับสังคมไทยเดียนว่าอีกไม่นานจะต้องเจอแล้วเราจะต้องเห็นพวกเราจะหลาบจำค่ะ จริงค่ะเดียนมีความรู้สึกนะคะเดียนเกิดมาตลอดชีวิตเดียนบอกกับคุณทุกคน เดียนไม่เคยเห็นคนเลวได้ดีแล้วยั่งยืน เดียนไม่เคยเห็นคนอกตัญญูจะประสบความสำเร็จ No อาจจะแป๊บเดียวอาจจะชั่วคราวอาจจะหลงระเริงในช่วงต้นแต่สุดท้ายหายนะทุกคน เดียนพูดได้คำเดียว วันนี้เดียนมานั่งคุยเรื่องแรกเดียนอยากจะบอกขนมเดียนจะหมดจริงๆใครเข้าหลังบ้านและใครที่เพิ่งมาเจอเดียนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเดียนกราบขอบพระคุณมาก นะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะเป็นหูเป็นตาแต่สิ่งที่สำคัญก่อนช่วยคนอื่นช่วยตัวเองนะคะประหยัดค่ะใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็นแล้วอะไรที่ไม่ดีอย่าโพสต์อย่าใส่อย่าว่าอย่าอะไรคนอื่นเขาในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง แชร์แผ่นดินไหวแล้วเขื่อนจะแตกแล้วอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอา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  สร้างความตื่นตระหนกทำให้คนเขานอนไม่หลับไม่ทำนะคะ ไม่ทำค่ะเดียนขอนะคะเราทำเฉพาะสิ่งที่ดีงามเท่านั้นเพราะวันหนึ่งสิ่งที่เราเฟี้ยงออกไปในสังคมมันจะเหมือนมูแมลงค่ะมันจะรวมๆกันนะคะหลายๆความคิดที่ไม่ดีกลับมาทำลายสังคมไทยโดยภาพรวมต้องไม่ทำนะคะ ค่ะเดียนจะไปล้างมือล้างอุปกรณ์แล้วล่ะค่ะแล้วเราคุยกันใหม่นะค่ำแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ